นี่อยู่แบบอะไรวะเนี่ยบอกดิแบบอะไร
เออ Steal a Garden
นั่นแหละ ไม่รู้ในคลิปได้ยินไหมนะแต่แบบนั่นแหละ
ก็ขอให้ทุกคนโดนหนุ่มมาตอนเช้า
อืม ไม่ไม่ไม่อย่าอย่าโอเคต่อไปนี้ผมจะให้ให้มันมาคลิปอีกแล้วตลอดไปนะครับ
Nubini Pizzanini.
มึงมึงอยู่ไหน
แล้วคนเข้าบ้านผมทำไมเนี่ย
เอ้ยแล้วมึงอยู่ไหน
เอ้ยผู้สุภาพผู้สุภาพไม่ใช่ช่องพวกเราเว้ยไอ้เหี้ย เอ้ยมึงอย่าเข้าบ้านกู อ้าวเอาสัตว์บิดพอ อย่าตบกูดิตบกลับมึง
เฮ้ย
มึงเอาไม่แบบทุงทุงทุงไหมล่ะ เออ
ไอ้เหี้ยมึงสู้กันหมดแล้ว
มาถึงมาถึงเปิดคลิปไม่สู้กันแล้วอะ ตีไม่โดนนะ ตีไม่โดน
เออมึงมาดิกูกูแบบคอมโบไม่ วิชาคอมโบโคตรเทพอะไอ้เหี้ย
อย่าอย่าตีกูอย่าหลุดหลุดจากบ้านเลย
เออ
ขอออกบ้านก็ได้เดี๋ยวใคร ปิดแม่งเลยตบแม่งเลยโอ้เสกโต๊ะก่อนด้วยนะ
เอาเอาเร็วมึง ก่อนตายมึงอ่ะ
กูกูสะดุดโต๊ะเหมือนกัน
ก่อนตายมึงเอาโต๊ะไปกิน
โอ้ นี่ก็เออไม่ไม่ทำใจทำทีทีเลยเลยพวกกูมาปุ๊บกูต่อยกันตายเลย
เริ่มชิปมาตาย
เออนี่เอ้ยเอ้ยไปซื้อนี่มาเดี๋ยวเงิน ไม่ใช่โกกายเด่น มาเรียบรวมนี้
โกอาโต
มาเรียกค่าไถนี่ ก็ไปซื้อเพิ่มนั่นแหละชีวิตจริง
มามาแกะเร็วเร็วแกซื้อ
แล้วจ้างคนมาเพื่อทำงานแล้วก็พอเขาได้ประโยชน์ก็ฆ่าทิ้ง
เร็วเร็วซื้อซื้อ
ซื้ออะไรอ่ะมีปังมีตังอยู่สามหนึ่งร้อยกว่าบาท ซื้อเฮียอะไรล่ะ อีกกูลืมล็อกบ้านกูเลยใครจะขโมยของกูไม่ไหนตัวหนึ่งเอง
รับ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  โอ้แม่งช่วยจะมีคนขโมย
<laughs> ใจ
นอกจากกู
เอาสัตว์ขามนุกคนนึงยังไม่ขโมยเนาะ ตบกูตบคนหัวหัก ไอ้เหี้ยแต่กับดักกับดักที่มึงวาง
กับดักกูไง
ไอ้เหี้ย
ไป
ไอ้เหี้ยมึงอย่าให้เขาเจ้าของเจ้ามึงอย่าครับมึงอย่าทำให้เขาเจ้าของคลิปตายดิเหี้ย
เอาไงกับดักอีก เจ้าของคลิปไม่ตายหรอก
จะไม่จะสมปัง
เฮ้ยเชี่ย
ไอ้เนี่ย
อย่าให้กูได้เข้าไป
นี่แหละผล นี่แหละผลที่ผมชอบเกมนี้หลบไปที่โต้
ดิจิตอล
เดโต้
ดิจิตอล
ไอ้สัตว์ลมไอ้เสียไอ้เสีย
Liri li lari lo.
ไอ้เหี้ย มึงตีอะไรเมื่อกี้ กูกูกลัวกูสะดุดเนี่ยกูกลัวกูสะดุดนะเนี่ยกูกลัวพอตัวสะดุดเก้าอี้เนี่ยโป๊ะดิเหี้ยเก้าอี้ จริงๆสิ่งที่ผมเกลียดสุดตั้งแต่เล่นเกมนี้มา
กูกูใช้เปิดหมดเอาจริงเลยแบบคือ
ไอ้นี่นะครับไอ้นี่มันแต่งตัวผู้หญิงแต่มันเป็นผู้ชายครับ ใช่ครับผู้ชาย ล็อกขาแม่งมึงมาไงเนี่ยเหี้ยไปไกลไปสัตว์มึงไป
เตะหิว
มึงไป ไอ้เหี้ยกวนกว่าสัตว์กูพองตาย
ไป เอาเอาลบลบไป
ตายมึงอ่ะมึงหยุดดิสัตว์ออกไปบ้านกูไป
ลบ
ชิวเออกูไม่ได้โต้ไว้ไว้
Nubini Pizzanini.
มึงออกไปจากบ้านกูไป ไอสัตว์นอนกี่รอบแล้วเนี่ยไปชิว
หลับกันไปให้หมด
ชิวชิวชิว กูฟาดมันถ้ามันชีวิตจริงแม่งเอิมลืมชื่อตัวเองหรอกกูว่า เอาไอสัตว์ต่อยกูตัวคืนจูเจ้าของบ้านไอสัตว์ไปไกลไปบ้านมึงอ่ะมึงเสียหัวจุ่มดินเลย มึงกลับบ้านไหม มึงกลับบ้านมึงไปไอสัตว์กูตบเอ้าหายไปแล้ว
เฮดยู
มันเขียนอะไรอยู่
มันเกลียดกูเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งมันขโมยไม่ถูก
มึงอย่าตีกูเหี้ย มึงไม่ตีมึงยิง
กูยิงกูกูไม่ตีแล้วกูยิงแม่ง
มึงกูไม่อยากเล่น Undertale อีกแล้วกูไม่อยากเล่น
Bananita Dolfinita.
Undertale ไอ้สัตว์ กูให้มึงผู้ช่วยทำคลิปมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
กูชอบแกล้งแค่นั้นแหละมันไม่ต้อง
กูให้มึงกูให้มึงเป็นผู้ช่วยทำคลิปมึงทำมันเหี้ยอะไรเนี่ย
กูช่วยก็ ก็แค่ช่วย
ช่วยทำคลิปผมตั้งแต่เดียว ไอ้เหี้ยเข้ามาได้มึงออกเข้ามึงเข้ามาได้แต่มึงออกไม่ได้ไง กูตายควาย
Trulimero Trulicina.
I can feel no pain can you say the same คนคนเบียวฟอร์แล้วกันก็เงี้ย เออกูโดนได้ไงวะ
ดีแล้วที่โดนเอาไปไปไปข้างล่างกดไปอีก
กูตายพอดี พอดีกูตายพอดี
กูว่าตายก็มาฆ่ามึงอีกรอบ
เอา มึงหยุด stop bro
Liri li lari la.
กูวางแผนไว้ละ
เดี๋ยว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 ตัวเขามา
Liri li lari la.
เดี๋ยวละ
มึงมาช่วยกูทำมึงช่วยแนะนำ Italian brainrot หน่อยได้ไหม
ใช่แล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำแบบโมโม
Bananita Dolfinita.
เออตัวนี้ชื่ออะไรตัวนี้ชื่ออะไรกูอ่านไม่ออก
ชื่อ ชื่อแก๊งเตอร์ฟอร์เตอร์
กำนันสไตล์ โอปก
ตา
มันชื่อชื่ออะไรตกลง
ชิมแปนซีนี่บานา นี่
What the fuck
ชื่อนั่นแหละ ไม่มันชื่อว่าแก๊งเตอร์เวลาเวลา
Nubini Pizzanini.
นั่นแหละมึงอ่านดีๆเป็นไหม
Nubini Pizzanini.
ไอ้เหี้ย
เอา
อ่านทำไมทุกคนในคลิปกูรู้อยู่แล้วว่ามันชื่ออะไร
เออใช่ทุกคนแม่ง
เพราะช่องกูน่าจะดูเบลลอสกันเลย
Nubini Pizzanini.
แกไม่รอดแน่ เฮ้ยใช่ใช่แบบนี้แหละที่กูต้องการ
มึงหยุดไอ้สัตว์มึงหยุดไอ้สัตว์
เจอมานี่เลยเจอมานี่เจอมาดีเจอมาดี
กูไม่รู้สักครั้งนึงซ้ำ
เฮ้ยไม่ฆ่า
ไอ้ควายไอ้ควายไอ้กูตายอีกเลย
นั่นแหละคือแฟนของกู
เหี้ยไอ้เหี้ยตาย
แผนกูนี่แหละ
กูจะตายจบไหม
มึงตายไปมึงก็ติดอีกรอบอ่ะ
กูไม่ติด
เยอะเยอะ
เอ้ากู respawn หลัง What the fuck ให้กูเกิดเหรอไอ้สัตว์
กูไม่ได้เกิด กูคำกูคำ
มึงหยุดไอ้ผู้ช่วยคลิปผู้ช่วยทำคลิปมึงหยุดดิ กี่นาทีแล้วคลิปคลิปกี่นาทีแล้ว
Burbaloni Luliloli.
ห้านาทีแล้วสัตว์พวกกูตายตายเกิดตายเกิดเนี่ย
หลักๆคลิปในคลิปมีแต่คำว่าคุย
คุยสัตว์ พูดพูดจริงๆกันไหนมันโม้เลยเนี่ยคุณลองคุณลองเล่นกับมันดูสิคุณเล่นติดใจมันรู้เลย
บอกเลยเกมนี้ติดใจ
ติดใจถ้ามึงไม่เล่นถ้ามึงไม่เพื่อนแบบเนี้ยติดใจ
ถ้ามึง ใช่แต่ถ้ามึงมีเพื่อนแบบผมเนี่ยแหละบอก
เออมึงอยากเล่นเลยนั่นน่ะมึงอยากเล่นเนี่ย
ถึงเล่นไปผมก็จะไม่ฆ่า
นี่ชื่ออะไรครับเนี่ยนี่ชื่ออะไรครับนี่ชื่ออะไรนี่ชื่ออะไรมึงอย่ามาตบกูไอ้สัตว์นี่ชื่ออะไร
เออ มามามาแม่
พ่อมึงตาย
เฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้จังหวะดี
มันไม่โดนหรอกเว้ยควาย ไอ้สัตว์กูไม่กล้าออกเลย
ไม่กูกลัวเจ๊กด้วย
โต๊ะสิ่งที่น่ากลัวสุดในเกมนี่คือโต๊ะครับทำไม บอกแบบดิจิตอล อันนั้นเทลสัตว์อันนั้นเทล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้ยใคร
มึงข้างหลังมึงอะยิงอยู่นะข้างหลังมึงอะ
โอ้ยกูมองไม่เห็น เสียงดังเว้ย
ควายเอ้ยกูกูเดินนั้นจะชินเลยสัตว์
มึงมาดิ
ช่วยไหมช่วยไหมช่วยไหม
เอามาเอามา
ช่วยไหมช่วยบอกให้ช่วยบอกวิ่งตามมาอยู่เนี่ย มึงตีกับพ่อมึงอะ ไอ้สัตว์ ตบแม่งเลยอ่ะ
เอาไป
เอาโต๊ะมึงลอยได้โต๊ะมึงลอย
เอา
เพื่อนโต๊ะมึงลอยแล้วมึงหยุดฆ่ากูด้วยเฮีย ตบแม่งเลยสัตว์
เย่
เอาตบมึง โอ้ยสัตว์พวกกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย มึงหยุด stop it
โอเค
กูโดนมากูโดนไปมากูโดนไปมากูโดนสะดุดโต๊ะไอ้เหี้ย
คลิปนี้มีคำเดียว
Nubini Pizzanini.
เออกู
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
ก่อน
my god บาเลนี่นะทองคำ
สิ่งสิ่งที่ผมต้องทำเอ่อก่อนเริ่มคลิปคือเอ่อ
เฮ้ยมามา
Ballerina Cappuccina.
เปิดปุ่มแจ้งเตือนแน่นอนในคลิปใหม่คลิปใหม่ๆต่อไปเนี่ย เพราะคำคำเตือน
เฮ้ยมามามา
คำเตือน
มาเร็วมีของให้มีของให้
อย่าเอ่อผมมาบอกบอกเลยคำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบเล่นนั่นชอบพวกชอบไปหมดคำหยาบ
เร็ว มามีของให้เร็วเร็ว
ไม่เชื่อชั่ว
เอาเอากู
ไม่เชื่อครับโมเดี๋ยวหลักฐาน
มึง งั้นกูแล้วงั้นกูไม่อยู่ใกล้ฐานทัพเลยเอาไว้ละ
Tim Cheese.
ไม่เชื่อครับโมเดี๋ยวหลักฐานคือครับกูติดกัน
เอาไว้ เร็วรีบมาเอาเยี่ยมแม่งสไลด์แบบงง
ไม่เชื่อครับโมฐานทัพกูติดกันนี่สัส
เร็วเร็วรีบเข้ามาเฮ้ยเร็วกูกูจะปิดแล้วนะ
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วสัตว์มันไปแล้วมันไปแล้ว
bro bro มึงขโมยสักตัวที่กูล็อกแม่ง
ไปละไปละพ่อมึงตาย
Ballerina Cappuccina.
แป๊บแป๊บแป๊บ
กูงั้นกูขอยืนแบบนี้ได้ไหมขอยืน
แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอ
เอามึงตบกับพ่อมึงอะ
ว่ากูกูตกไอ้คนข้างๆไง
Ballerina Cappuccina.
มึงกูยืนกูยืนมุมได้
โอเคมัน reset ตัวอยู่
กูถือเอาว่าของดีด้วยเป็นไง
โอเคมัน reset ตัว
ว่าของดีด้วยเป็นไงล่ะ
รอแล้ว เกิดของมึงโดนขโมยทั้งบ้านอะแค่นั้นแหละ
มึงใครใครไม่จะมองของกูอ่ะจริงมึงอ่ะ เว้นมึงอ่ะ เอ้ยหยุด หยุดกูค่ะกูแค่ไม่มีตังค์ แค่นี้กูไม่มีตังค์อยู่แล้วมึงอย่าให้มันกูไม่มีตังค์เหมือนเดิม
แทนคำเคยคงคุยแทน
คงคนเลยคงทูแทน
เร็วยี่สิบวิกูให้เวลาแค่นี้แหละถ้ามึง
ก็มึงห้าสิบวิมึงปิดทำไมอ่ะ
คลิปนี้มีมีต้องเซ็นเซอร์คำหยาบอย่างน้อยเก้าสิบเก้าวิ
ไม่ต้องเซ็นเซอร์เพราะกล้องช่องพวกกูแบบนี้แล้ว
จะมาคุยฮีฮี
คำเตือนก็ได้
คำเตือนคลิปนี้ไม่มีคำหยาบ
คำเตือนไอ้สัตว์ คำเตือน
โบโบโบ
เอ้ย
มาเดี๋ยวช่วยไหม
ไม่ต้องแม่ผมเกรงใจผมเกรงใจ กูบอกกูเกรงใจไอ้สัตว์
เอาไป
เอ้ยกูเล่นฟอร์ตเคนดีกว่าไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งออก เฮ้ยยี่สิบวิละไปเดี๋ยวเราไปนี่หา
Tung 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 Sahur.
เอ้ย ไปไหนอะ
เอ้ากูก็ อะไรซื้อดิ
อ๋อจะไม่รู้ไปบ้านกู เอ้ย
เฮ้ยเรียกกูช่วย
ทุงทุงทุงกุ้งกุ้งกุ้งตำบะคุง จับเพื่อนผมชอบ brainrot มันก็เล่นเรื่องเกมนี่แหละ มันก็ brainrot เลยที่ผมว่า
เร็วเร็วยี่สิบวิเร็ว
Ballerina cappuccina.
มา
มึงอย่านะ มึงอย่าคิดนะ โอเค
มึงอย่าเพิ่งไป
เราเราไปดิจิตอลแน่นอนเราไปดิจิตอล
อยากให้กูได้บมบมมาบมบาด้วยเลยเพราะกูจะได้อุปกรณ์ใหม่
ทำไมอะ ทำไมผมบาริโลมันเป็นอะไรหนักหัวเลย
ไอ้เหี้ยได้แค่กูซีนี
Bombardini Gusini.
ไอ้เหี้ย ไดมอนด์กูซีนี
Tung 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 sahur.
แล้วได้มั้งกูซีนี่ กูซี่มึงใช่ไหม
ใช่กูได้
ล้านห้าพ่อมึงอะ
ไอ้เหี้ยไดมอนด์กูซีนี
แล้วมึงปักเดือพ่อมึงอะ วิ่งกูวิ่งกูแบบโดนน้ำผึ้งแล้วมึงมาบ้านกับพ่อมึงเหรอไปจิ้วจิ้ว
กูอยากได้บอมบาร์ดิโล กูอยากได้บอมบาร์ดิโลแต่แม่งกูได้กูซีนี
พี่น้องกันไม่เป็นไรหรอก
เอางั้นงั้นกูไปส่วนคนอื่นดีกว่านะ
<laughs> สวนแม่มึงอะที่เก็บไปควาย
ไม่มีเลยนะ
สองหมื่นเก้าตอนนี้กูมียัง อย่าอย่าเพิ่งขโมย
เยอะมากเลยครับ
นะครับ ไอ้มึงเดินตามกับพ่อมึงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
<laughs> ตามกับพ่อมึงอะ
เออเอาไปเอาไป
วิ่ง วิ่งกูวิ่งกูวิ่งกูวิ่ง วิ่งเหนียวตลอด
เอาไปเอาไป
วิ่งเหนียวตลอดอ่ะ
เอาไปดิ
มึงหยุด มึงหยุดจะตัดตบแม่งเลย
เออ
ไอ้บ้านบ้านกูบ้านกู
Tung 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 sahur.
ตบแม่งเลยสัตว์นี่
เอาเอาคนได้ไทยก็เชื่อ
มึงช่วยกูก่อนมึงช่วยกูก่อน เดี๋ยวนะกี้กูมาปิดทันไม่งั้นกูโดนขโมยบาเลนิน่าคาปูชิน่าแน่
ก็มันของกูอ่ะกูต้องมาขโมยทวงคืน
ไม่ไม่ใช่คนไม่ใช่มึงคนอื่นไอ้ควายเอ้ยมึงอย่ามึงขโมยติดติดกันเลยอ่ะ มันหัว ไอสัตว์มันไปไกลดิเหี้ย
เอ้ยแนะนำนะก่อนก่อนก่อนจบคลิปนี้ ทุกคน ให้ขายทุกตัวเลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวทุกมันจะมีคนจ้องจะเล่น คำแนะนำจากผม
แล้วบาเลน่ามึงอ่ะ
โดยตรง
บาเลน่ามึงอ่ะ
อ่าก็ขายไปเลย
คืนมึงก็ได้นะยิง
ไม่ต้องคืนหรอก
โอเค
ขนมนะ
กี่บาทกี่นาทีละแปดนาทีละโอ้จบคลิปเลยกันนะเอ้ยขาดจบคลิปมึงขอยืนนิ่งๆได้ไหม
มีแล้วไม่โจ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ไม่ตัดสักยี่สิบนาทีแล้วค่อยตัดคลิป
กูขี้เกียจตัดไอ้สัตว์ตัดทีนึงเป็นชั่วโมงไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ตัดไม่กี่นาที
หลบแบบดิจิตอล
งั้นงั้นก็จบคลิปเลย
งั้นผมขอจบคลิปแค่นี้นะครับผมล็อกก่อนเลยเนี่ย
ผมก็ขอจบคลิปนี้นะครับ
เดี๋ยวขอคลิปแค่นี้นะ โอเคบ๊ายบายทุกคนแล้วก็อย่าอย่าจำ
แล้วคลิปหน้ามาดูกันนะครับว่ามีจะ
จำไว้อย่ามีเพื่อนแบบนี้ บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายสัตว์บ๊ายบาย
เป็นคลิปอะไรจากผมจากการคาดเดาฟอร์สเกนครับบายบาย